สวัสดีทุกท่านครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมา ถามทุกท่านว่าทุกท่านเชื่อเรื่องของความบังเอิญ เชื่อเรื่องของความบังเอิญบนโลกมนุษย์ใบนี้ไหมครับ หลายท่านนั้นอาจจะมองว่าเชื่อทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเป็นความบังเอิญ แต่สำหรับผมแล้ว ผมเชื่อตามคำสอนขององค์พระศาสดาครับว่า ความบังเอิญไม่มีจริงอยู่บนโลกใบนี้ การที่เราได้เจอใครสักคน การที่เรา ได้ประสบความสำเร็จ การที่เรา ล้มละลาย ทุกอย่างนั้นล้วนแต่ เราทำเหตุและปัจจัยมาทั้งนั้น ถ้าพูดถึงแล้วเหตุปัจจัยเราทำตอนไหน เราก็ไม่สามารถรู้ได้ อาจจะเป็นชาติที่แล้ว ชาติก่อนนู้น นะครับ เมื่อเหตุปัจจัยพร้อม ก็มาส่งผลให้เราใน ชาติปัจจุบันนี้ ให้เราได้รับ เราได้เจอบุคคล ได้เจอคู่ครองของเรา ได้เจอศัตรู ทุกท่านเคยไหมครับว่า เราเจอใครบางคนใหม่ๆ เราเกลียดมาก เรามีความรู้สึกว่าเราไม่ถูกชะตาเลย พออยู่ด้วยกันไปสักพักหนึ่งได้พบกันบ่อยๆกลับกลายมาเป็นมิตรกัน มาเป็นเพื่อนแท้ต่อกัน มารักกัน กับอีกขั้วหนึ่ง ตอนเจอกันใหม่ๆ รักกันมากทนุถนอมกันดีจริงๆ พอผ่านไประยะหนึ่งกลับกลายมาเป็นศัตรูกัน ถึงกับขั้น ตามฆ่าตามอาฆาตกันเลยก็มีนะครับ ผมคิดว่าทุกท่านก็คงเคยเห็นเคยสัมผัสเคยรู้มาบ้างแล้ว ความบังเอิญบนโลกใบนี้นะครับ ไม่มีแน่นอน การที่เราได้เจอใคร การที่เราได้พบสิ่งใดก็แล้วแต่ ล้วนแล้วเป็นแต่เหตุปัจจัย ผมเชื่อในคำสอนขององค์พระศาสดาของเราครับว่า ทุกสิ่งทุกอย่างนั้น ไม่มีเรื่องบังเอิญบนโลกใบนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเป็นเหตุและปัจจัยที่เราทำมาทั้งหมด แล้วทุกท่านที่ ดูคลิปนี้ ทุกท่านคิดว่าอย่างไรบ้างครับว่า ความบังเอิญบนโลกใบนี้ มีอยู่จริงไหม